สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกันรวดเร็วจากคลิปที่แล้วช่วงนี้ออกกันรัวๆครับกับนี่ Structure Deck Power of Fellows ใครที่กำลังรอฟูโดยูเซอยู่นะครับ สาวกฟูโดยูเซ มากันแล้ว SD กล่องใหม่ที่อัปเดตนะครับผมอัปเดตตัว ใหม่ๆเข้ามานะครับผมนะ โอ้มีแบบอย่างละ3ด้วยอ่ะอ๋อ เดี๋ยวนี้เนี่ยพวก SD นะครับผมที่ไม่ใช่Tactical Tri Deck เนี่ย เริ่มจะมีของดีๆ เริ่มจะมีของที่แบบว่าซื้อมา แล้วแบบว่ากล่องเดียวเริ่มจะเอาอยู่แล้วแต่ผมว่ากล่องเดียวไม่อยู่นะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันข้างในมีอะไรบ้างแต่ก่อนหน้านั้นขอขอบคุณร้าน Modern Card นะครับผมนะฮะผู้สนับสนุนใจดีของเราทุกคลิป อยู่ที่อาคาร Alway One นะครับผมนะฮะตรงข้ามกับเมกาพลาซ่านะครับสะพานเหล็กนะจ๊ะ ไปซื้ออุปกรณ์การเล่นการ์ดไปซื้อการ์ดยูกิไปซื้อแบบแยกใบไปซื้อแบบกล่องได้หมดนะครับผมนะฮะและช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูกันว่าโปรโมชั่น เปิดจนกว่าจะเจอฟลอยของเขาเนี่ยเป็นยังไงมันแจ๋วมันคุ้มแค่ไหนแล้วก็บริษัทคิดแสนคิดประเทศใจจำกัดผู้นำเข้าการ์ดยูกิโอถูกต้องตามลิขสิทธิ์ราย แรกรายเดียวของไทยไม่ใช่รายแรก <laughs> มีหลายรายแล้วถ้านับกันตั้งแต่อดีตจริงๆนะฮะแหม แต่ก็นี่เลยมีมอกนี่นะต้องอย่างนี้นะนี่สนับสนุนของแบบนี้ ของรถ JA นะครับผมนะฮะ แล้วจะทำให้ร้านการ์ดของเรา ยังอยู่ได้นะครับผมนะฮะร้านตัวแทนจำหน่ายเนี่ยยังสามารถจะจัดแข่งยังสามารถจะมีรางวัลของรางวัลมาให้กับทุกๆคน นะครับมาแจกให้ได้รับกันนะครับผมนะเป็นโควต้าของทางโคนามิบริษัทแม่บริษัทใหญ่นะครับผมนะอ่ะมาดูกันดีกว่า ในนี้มีซองพิเศษด้วยนะครับผมนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ซองพิเศษซองพิเศษนี่ก็จะมี แรนดอมน่าจะมี5ใบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่ามีกี่ใบอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ก่อน เรามาดูเด็กข้างในกันก่อนนะ ข้างในเด็กนี่ก็วิธีแกะนะครับนี่มีตรงนี้นี่ เดี๋ยวหาดึงก่อนเหมือนหมากฝรั่งเลย ดึงฟืบปึ๊บ เข้าให้นี่ถอดอย่างนี้ฟืบออกมาอย่างนี้ ตัวนี้ตัวใหม่เลยนะครับ Junk Warrior Extreme นะครับผมนะฮะเป็น8ดาวแล้ว 2,900 แล้วมันอัปเกรดมันเท่เหลือเกิน Full Speed Warrior นะครับผมไม่ใช่แค่ Speed Warrior แต่มัน Full Speed แล้วนะครับผมนะ2ดาว แหม่อ่ะอีเมนเราก็อัปเกรดเหมือนกันนะครับผมนะ Anger Bolt Hedgehog นะครับผมนะ นี่น้องนกเราก็มา Crossroad Runner นะครับผมนะ นี่มาเป็น parallel มาเลย Scrap Synchro เดี๋ยวนะ มันติดชื่อ Scrap ด้วยว่ะ สงสัยจะใช้ใน Scrap ใน deck Scrap ได้นะเนี่ย เอาจริงๆ นะ Synchro Fellows นะครับผมนะ เป็นเวทแบบใหม่นะ Effect Card ไปหาดูได้ที่เดิมเลยก็คือ เว็บของ เพจของจัดโทนี่นะครับผมนะ ขึ้นให้ดูกันทุกตอน Synchro One Way นี่ก็กับดักใหม่อ่ะ อันนี้เป็นตัว reprint แล้วนะ Junk Synchron นะครับผมนะ ให้มา 2 ใบ ใส่ 2 ใบกำลังดีฮอย Synchro นะครับผมนะฮอย Synchro Stardust Synchron ตัวนี้ให้มา 1 2 3 ใบกันเลยทีเดียว เนี่ยตัวนี้ตัวอีกหนึ่งตัวสำคัญนะ Revolution Synchron นะ ให้มา 1 ตัว Satellite Synchron ให้มาตัวหนึ่งตัวนี้ก็สำคัญ Assault Synchron ให้มา 1 ตัว Jet Synchron ให้มา 1 ตัว Junk Combinator ให้มา 1 2 3 ใบกันเลยทีเดียวอ่ะ Doppel Warrior นะครับผมนะตัวเพิ่มโทเค็นนะให้มา 1 ตัวEffect Wheeler ครับผมตัวนี้เป็นตัวใช้งานให้มา 1 2 ตัว ให้อุระละมาด้วย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ นี่เป็นนวัตกรรม เทคโนโลยีเทคโนโลยีนะครับผมนะฮะนวัตกรรมใหม่ของ SD เลยนะเนี่ย ทำมาเหมือนกับ Tactical Ride Deck เลยก็คือให้ของใช้มาด้วยนะ มีอุระละมา1ใบ มีแมงสาบมาใบหนึ่งดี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  ตัวนี้ Riding Duel Acceleration นะครับผมนะให้มา 1 2 ใบ โอเค ตัว Search ครับผม ตัว Search Synchron ให้มา 1 2 2 ใบ แล้วก็อ้อ3ใบกันเลยทีเดียว เดี๋ยวนะ ใช่ไหมใช่สิ แต่ตัวนี้เป็น art ใหม่นะสวยดี Duelist Genesis นะครับผมนะให้มาด้วย Synchro Rumble นี่ก็หากันใหญ่ หาใช้กันใหญ่เลย ตัวนี้บุสึคาริ อาทามาชิ จำชื่อภาษาอังกฤษมันไม่ได้ ใบนี้ก็หายากนะ Scrapfix นะครับผมนะฮะ One for One นี่ อันนี้ art ใหม่ art ใหม่ที่เพิ่งทำเป็น secret มาราคาตกหมด บ้าบอเอ้ย Scrap Area นี่ของ Scrap อ่ะ ชี้นิ้วก็มา อ่ะ ชี้ดาบก็มาเนี่ยเป็นไง โอ้โห Droplet ก็มา แจ๋วจริงๆ Synchron Zone Synchro Zone อ่ะ <laughs> ใบนี้ก็มา แหม จริง ๆ เลยเชียว Scrap Warrior ครับผม แบบ 3 ดาวนะ ใบนี้ Junk Warrior เป็น art ใหม่ ดีอะ Speed Junk Speeder Stardust นะครับผม Stardust Accelerate Excel Synchro Stardust นะครับผม Formula Synchron Stardust Warrior Shooting Star นะครับ แล้วก็นี่มังกรแดงหากันจังเลย นะ นี่คือทั้งหมดนะ ให้ตายเถอะโรบิน เดี๋ยวสิ ยังไม่หมด ยังเหลือซองนี้มาตัดดูกันได้อะไรเฮ้ย มันเยี่ยมไปเลย เฮ้ย กล่องเดียวน่าจะเอาอยู่ว่ะ หรือใครไม่อยู่จะซื้อสัก2กล่องก็ได้นะ น่าจะกำลังดีนะครับผมแล้วก็ใส่ตัวบางตัวนะ มาดูกันว่าซองนี้ได้อะไร อะไรเนี่ย Synchro One Way เป็นแบบซูเปอร์เป็นแบบ foil Scrap Warrior แบบฟอยล์ อ่ะ Hedgehog Anchor Bolt Hedgehog น้อง Crossroad แล้วผมได้ตัวนี้ครับตัวหน้ากล่องเป็น secret แล้ว secret นี่น่าจะออกแบบ random นะผมว่านะ พวกการ์ดใหม่ๆเนี่ยน่าจะเป็น ในซองนี้น่าจะมีมา 5 ใบ ซึ่งก็จะสุ่มว่าใบไหนเป็นซูเปอร์4 ใบ แล้วก็ใบไหนเป็น secret 1ใบนะครับผมนะฮะก็ตามนี้นะ สวยงามอล่างฉ่างกันเลยทีเดียวได้ตัวหน้ากล่องด้วย โอเค ไปเปิดหากันเร็วนะครับผมนะก่อนที่มันจะหมดจากสต็อกนะครับผมนะมันหมดเร็วมาก <laughs> ของดีๆอย่างนี้อ่ะยังไงขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะ วันนี้ มาพบกันเร็วมากและเดี๋ยวมีชุดใหม่มา เดี๋ยวชุดใหม่มา เดี๋ยวเราก็เจอกันอีกนะครับผมนะฮะอ่ะใครได้อะไรเปิดได้อะไรได้ secret ใบไหน พิมพ์มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนอย่างรวดเร็วเลย พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ